จอมเวทฝึกหัดกับเวทมนต์แห่งหม้อตอนที่1กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเด็กชายที่เกิดมาที่จะทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ เขาชื่อวิลเลียมและเขาอยู่ในเมืองเล็กๆเป็นผู้ช่วยร้านขายของเก่าไงวิลหวังว่าเช้านี้จะเป็นเช้าที่ดีนะ นี่คืออลิสแตร์เจ้าของร้านและผู้ปกครองของวิลเลียม สวัสดีลุงแอลลี่มันเป็นร้านขายของเก่านะมันจะดีได้แค่ไหนกันเชียวอย่ามองโลกในแง่ร้ายสิมันไม่ใช่แค่ของเก่าบางอย่างน่ะมันยิ่งใหญ่และวิเศษด้วยนะลุงผมรักและเคารพลุงนะผมก็เลยทำงานในร้านนี้ไงแต่ผมไม่เคยเชื่อเรื่องเวทมนต์เลยพวกมันก็แค่ของเก่าสิ่งเดียวที่วิเศษก็คือคนที่ฉลาดอย่างลุงมาพูดเรื่องเวทมนต์นี่แหละ <laughs> มันน่าสับสนสำหรับคนอย่างนายงั้นเหรอไหนบอกมาสินายจะอ่านหนังสือเล่มไหนต่อล่ะนี่ไงนี่คือหนังสือวิวัฒนาการโอ้ <laughs> ใช่นายวิวัฒนาการเป็นผีแน่ก่อนที่จะอ่านจบมีลูกค้ามาขอบคุณพระเจ้า
โอเคเอาล่ะ เราต้องใช้อะไรนะ เราต้องใช้อะไร เราต้องใช้อะไรนะ
มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
โอ้คือฉันอยากจะได้อะไรที่มัน
วิลเลียมไม่มีทางเข้าใจว่าทำไมลุงของเขาชอบเวทมนต์กับของเก่าวิลเลียมขี้อายและไม่ค่อยพูดอะไรมากเท่าไหร่ <coughs> วิลเลียมเชื่อว่ามีแต่สิ่งที่เขาเห็นสัมผัสได้ยินได้รสเท่านั้นที่เป็นของจริงนอกจากนั้นคือจินตนาการทั้งนั้นวิลเลียมไม่เคยเชื่อในเวทมนต์ร้านของอลิสแตร์นั้นเต็มไปด้วยของที่ทั้งแปลกฉลาดสวยงามและน่าสยดสยองวิลเลียมไม่ชอบของเก่าๆพวกนี้กับเรื่องราวเบื้องหลังของพวกมันมาเสมอแต่มีสิ่งหนึ่งที่วิลเลียมอยากจะรู้เสมอมันคือตู้ที่มีแต่ของต้องห้ามตู้ที่อลิสแตร์ล็อกเอาไว้อยู่เสมอ กลับมาที่ตู้นี้อีกแล้วเหรอ ถ้าฉันให้ทุกคนได้เห็นว่าของพวกนี้คืออะไรคงดีเรื่องราวเบื้องหลังพวกมันน่าทึ่ง เห็นมงกุฎนี่ไหมมันเป็นของแม่มดฮีดา นางได้โดนปลาหมึกยักษ์เอาชนะได้ในการต่อสู้ที่ยาวนานถึง200 ปี และนี่คือปลาหมึกที่โดนหลานของฮีดาสาปเอาไว้ แล้วหม้อนั่นล่ะ <laughs> แปลกนะที่นายสงสัยแค่เรื่องหม้อเก่าๆนอกจากสิ่งวิเศษอื่นๆและถ้าคิดดีๆมันก็ไม่แปลกเลย ทำไมชอบพูดอะไรที่เป็นปริศนาอยู่เสมอเลย ฮะ อะไรวิวมีอะไรเหรอเป็นอะไรไหม นั่น แมลงสาบ ใช่แล้วเด็กชายที่เกิดมาเพื่อทำอะไรที่ยิ่งใหญ่นั้น เขากลัว แมลงสาบ และแมลงสาบไม่ใช่สิ่งเดียวที่วิลเลียมกลัว ถึงจะกลัว วิลเลียมก็รวบรวมความกล้าแล้วก็ลุกขึ้นเขาเดินไปที่ส่วนหลักของร้าน แล้วเขาเห็นอลิสแตร์โยนอัญมณีลงไปในหม้อ ได้เวลาแล้ว ไม่ ไม่ฉันยังไม่พร้อมอะไรอะไรมันต้องเข้าที่เข้าทางก่อนถ้างั้นก็รีบๆทำให้มันเข้าที่สิ เราช้าไม่ได้แล้วคิดว่าฉันอยากจะช้างั้นเหรอฉันรู้ว่ามันต้องยากแค่ไหนอีกไม่กี่วันหรอกนะ มีคนแอบฟังอยู่ วิลเลียมซ่อนตัวแล้ววิ่งกลับไปที่เตียง เขาหยิบผ้าห่มแกล้งทำเป็นหลับอลิสแตร์มองอย่างสงสัยผ่านผ้าม่าน แล้วเอาหม้อกลับไปไว้ที่เดิม ไม่กี่วันหลังจากนั้นวิลเลียมเก็บความลับไว้กับตัวเองและไม่ตอบลุงของเขาเขาได้แต่พยักหน้า เขายิ่งหลับยากขึ้นทุกวันและนอนไม่หลับตลอดเวลา อลิสแตร์เป็นคนฉลาด เขาเริ่มมองออกว่าเกิดอะไรขึ้น เขามั่นใจว่าวิลเลียมได้ยินสิ่งที่เขาพูดกับหม้อคืนนั้นอลิสแตร์ไม่แตะต้องหม้อนั้นอีกหลังจากที่นอนไม่หลับหลายคืนวิลเลียมก็ตัดสินใจพอกันที ไม่มีอะไรที่เป็นเวทมนต์มันไม่มีอยู่จริงแม่มดกับเสียงสยองไม่มีจริง ลุงพยายามทำให้ฉันกลัว เขาต้องแอบซ่อนเทปเอาไว้ในหม้อแน่ๆเลย ฮะ ฉันไม่กลัวหรอก มันเป็นคำโกหกแน่นอนที่ว่าเขาไม่กลัว เขากลัวมากๆ แต่เขารู้ว่าความคิดของมนุษย์นั้นชอบสร้างภาพน่ากลัวถึงเขาจะกลัวมากเขาก็เลือกที่จะเชื่อว่ามันไม่มีอยู่จริงและไม่กลัวเขาเดินไปที่ตู้ลับด้วยความมั่นใจโอ้เดี๋ยวก่อนนะ ฉันไม่มีกุญแจนี่ เขายอมเสี่ยง และเดินไปแตะที่ตู้ ตู้มันเปิดออกมาเอง วิลเลียม ลุงอลิสแตร์อยู่ไหน หลังจากนั้นก็เกิดเรื่องแปลกมากๆขึ้น หม้อมันลอยออกมาจากตู้ แล้วมาที่โต๊ะ และตรงนั้นก็มีวิญญาณตัวน้อยบินออกมา โห วิลเลียมมันบินมาที่วิลเลียมและแตะหน้าเขา และอยู่ดีๆวิลเลียมก็ไม่กลัวอีกเลยนายคือใคร <laughs> แต่แทนที่จะตอบ เดี๋ยวนะนี่นายอ้วกเป็นสีเขียวทำไมกันน่ะ ไม่ได้หมายความว่าสีอื่นมันจะดีกว่าหรอกนะ อีนี่นายเป็นบ้าอะไรเนี่ย วิญญาณบินหนีไป ปล่อยให้หน้าของวิลเลียมนั้นเป็นสีเขียวเหมือนมอส มีแต่ของสีเขียวๆไหลออกมาลงพื้น เฮ้ยทำอะไรนะ่ะ ลุงอลิสแตร์เล่นงานฉันแน่กลับมานะ แต่วิญญาณไม่ยอมฟังมันได้แต่แตะของเก่าทั้งหมดแล้วทำให้ทุกอย่างเป็นสีเขียว ฉันต้องเอาไม้กวาดมา ตอนนั้นวิลเลียมตกใจมาก ตอนที่มีไม้กวาดบินได้โผล่มาเฉยๆ ตรงหน้าเขา นี่อะไรกันนะ ฉันฝันอยู่เหรอ โอ๊ย ไม่ฉันไม่ได้ฝันนี่ แล้วฉันจะทำความสะอาดด้วยไม้กวาดที่ลอยได้ยังไงกันนะ ไม้กวาดฟังคำสั่ง มันเริ่มกวาดพื้นด้วยความเร็วสูง วิลเลียมตกใจมากแต่เขาก็รู้สึกชอบด้วยเขาบันเทิงในสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าเขาเขาลืมไปว่า เขาไม่เคยเชื่อในเวทมนต์มาก่อนเขาเริ่มสนุกกับสิ่งที่ไม้กวาดทำ <laughs> นี่มันบ้าจริงๆเลย นี่ นายหยุดทำไมล่ะไม้กวาดเข้ามาหาวิลเลียม ใกล้หน้าเขามากจนน่ากลัวราวกับว่าไม้กวาด โกรธเขาอยู่ ก่อนที่วิลเลียมจะคิดอะไรออกไม้กวาดก็เริ่มสะบัดจนฝุ่นคลุ้งทั่วห้อง <coughs> นี่นายทำอะไรนะ่ะ นายบ้าไปแล้วเหรอไม้กวาดยิ่งโกรธใหญ่ทำให้วิญญาณตกใจไปด้วย ไม้กวาดเริ่มลอยขึ้นไปและทำลายทุกอย่างในร้านที่ขวางทาง อย่าทำแบบนั้นสิฉันจะอธิบายให้ลุงฟังได้ยังไงล่ะฉันไม่อยากเป็นคนบ้านะ วิลเลียมไล่ไม้กวาดไปทั่วทั้งร้าน และวิญญาณก็ไล่วิลเลียมสุดท้ายวิลเลียมก็จับไม้กวาดได้และหักครึ่งมัน พลาดแล้ว ใช่แล้วล่ะ ไม้กวาดที่กลายเป็นสองท่อนกลายเป็นไม้กวาดสองอันดีๆ อะไรนะ เป็นไปได้ยังไงกันน่ะ ไม่ว่ายังไง อย่าพูดคำว่าบ้าออกมา หมายความว่ายังไงดูนี่สิพวกมันกำลังทำลายร้านอยู่นะ ใครจะเชื่อฉันล่ะ นี่มันบ้ามากๆเลยอะ และตอนนั้นเอง ไม้กวาดสองอัน มองวิลเลียมแล้วแยกร่างเป็นร้อยอัน ไม่นะแค่นั้นยังไม่พอ หม้อคายน้ำสีเขียวออกมาทำให้ทั่วทั้งร้าน เริ่มโดนน้ำท่วมไม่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  มันเป็นความผิดของนายพวกนายต้องทำความสะอาดร้านเดี๋ยวนี้เลย แต่ถึงอย่างนั้นไม้กวาดก็เริ่มที่จะสะบัดน้ำสีเขียวไปทั่ว พอได้แล้ว พวกนายเป็นไม้กวาดที่ไม่ดี ไม้กวาดที่ไม่ดี แต่วิลเลียมรู้ตัวว่าเขาทำผิดเพราะไม้กวาดเริ่มร้องเสียงสูงทันที อะไรนี่เกิดอะไรขึ้น
แม่แม่แม่ เด็กอัจฉริยะนี่นา
เด็กอัจฉริยะอะไร เธอคือใครตำนานเป็นจริงสินะ
เลิกถามอะไรที่รู้คำตอบอยู่แล้วได้ไหมเมอร์ฟี่ พาเขาไปกับเรา
ไปไหนอะ โอ้เขาตัวหนัก
ระวังเอาไว้นะ ยังไงแล้วเราก็กำลังแบกอนาคตของเอ็นคริสตัสซิตี้ไปด้วยนะ
วิลเลียมโดนคนแปลกๆลักพาตัวไปในขณะนั้นอลิสแตร์ไม่รู้เลยว่าวิลเลียมกำลังเจอกับอะไรอยู่อลิสแตร์จะช่วยวิลเลียมได้หรือเปล่า และคนแปลกๆพวกนั้นที่พาเข้าไปคือใครกันแน่ และเอ็ดครัสเตทซิตี้อยู่ที่ไหน แล้วเด็กอายุ18จะช่วยเมืองนั้นได้ยังไง ผมไม่รู้นะ แต่ผมน่ะเหมือนจะเสียสติจนบ้าแล้ว <laughs>